สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี กันเหมือนเดิมนะฮะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ เจ็ดสิบแปด มากันแล้วนะสำหรับ Q&A นะ ถ้าหากน้องๆยังมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าหากใครหาไม่เจอไปที่แถบชุมชนแล้วเลื่อนลงมาจนถึงหัวข้อของ Q&A part ที่ สาม แล้วก็พิมพ์ในนั้นเจอแน่นอนนะครับ ฝาก playlist Q&A ไว้ด้วยอีก เจ็ดสิบเจ็ด part นะเข้าไปดูกันได้คำถามสนุกสนุกทั้งนั้นนะครับ เรามาเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้นะ ถ้ามืออิลูเมียโดนพลังความมืดแบบเทล พี่คิดว่านางจะตัดมือตัวเองทิ้งไหมครับ เพราะนางเกลียดความมืดมาก มีโอกาสนะ เพราะว่าอิลูเมียเนี่ยเธอเป็นคนที่ไม่เอาความมืดเลยแบบเกลียดแบบเจอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้อะถ้าหากวันหนึ่งอิลูเมียเพลี่ยงพล้ำจนแบบโดนพลังความมืดใช่ไหมโดยวิธีใดก็ตาม เธอต้องหาวิธีกำจัด ซึ่งพี่คิดว่าถึงแม้แต่ตัดแขนไปแล้วเนี่ยพี่คิดว่าอิลูเมียเนี่ยมีวิทยาการในการทำแขนใหม่ขึ้นมาเออเอาไว้กาวให้สุดคำถามข้อต่อไปในบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์เบรนพี่คิดว่าใครรักและเคารพอาจารย์เบรนมากที่สุดครับรักและเคารพเนี่ยพี่คิดได้คนเดียวเลยก็คือมาจ้าเพราะเธอเนี่ยดูเป็นคนแบบน่ารักใสๆที่สุดแล้วแล้วก็มีหลายๆครั้งที่มาจ้าเนี่ยเคารพแล้วก็ถนอมน้ำใจอาจารย์เบรนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วอลคาร์เนี่ยมาชวนเธอหนีเธอก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังเชื่อมั่นในแสงเชื่อมั่นในอาจารย์ไม่อยากทำให้อาจารย์เสียใจนะครับดังนั้นคนที่รักและก็เคารพอาจารย์เบรนที่สุดน่าจะเป็นมาจ้านะฮะคำถามข้อต่อไปทั้งอิลูเมียมาจ้ากาลีได้เป็นเทพีทั้งหมดสามคนเหลือแต่เพียงวีราที่ไม่ได้เป็นทั้งนั้นที่นางก็มีความฉลาดมากพี่คิดว่าทำไมวีราถึงไม่ได้เป็นเทพีเหมือนสามคนนี้อ่ะข้อนี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปดูที่ประวัติของวีราอิลูเมียมาจ้ากาลีเนี่ยสามคนนี้เกิดที่เวด้าใช่ไหมแล้วก็ด้วยพลังที่สูงส่งมากมายหรือว่าสืบเชื้อสายมาจากเทพแห่งเทพนี่แหละส่งผลให้สามคนนี้เป็นเทพีซึ่งความเป็นเทพีเนี่ยมัน represent ได้ถึงพลังความสูงส่งแต่ตัดไปที่วีล่าวีล่าก็เป็นมนุษย์กึ่งเทพเหมือนกันแต่วีล่าเนี่ยเกิดนอกเวด้าแล้วแถมวีล่าเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่ไม่สมบูรณ์ทุกคนเธอเนี่ยมีร่างกายที่อ่อนแอมากนะครับสิ่งที่ทำให้วีล่ารอดมาได้คือสมองความฉลาดของเธอครับกล่าวได้ว่าสาเหตุที่วีล่าไม่ได้เป็นเทพีเนี่ยเนื่องจากเธอไม่ได้สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดไม่เหมือนสามคนนั้นนะฮะวีล่าเพิ่งมา perfect เอาตอนหลังเองนะคำถามข้อต่อไปข้อนี้ขอถามคำๆนะครับถ้าลูอี้ใช้พลังวาร์ปสามมหาเทพไปเจอวอลคาร์ดพี่คิดว่าวอลคาร์ดจะทำยังไงครับตอนนี้วอลคาร์ดต้องหนีครับเพราะว่าวอลคาร์ดเนี่ยยังไม่แข็งแรงเลยนะฮะจาก อาร์ โอ วี Comic จะเห็นได้วอลคาร์ดเนี่ยจะส่งผู้นำสารเนี่ยไปบอกลูกน้องเขาให้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเพราะว่าวอลคาร์ดเนี่ยยังไม่ full recovery จากเนื้อเรื่องการคืนชีพดังนั้นถ้าตอนนี้สามมหาเทพวาร์ปไปเนี่ยวอลคาร์ดต้องหนีก่อนครับสู้ไม่ได้ครับคำถามข้อต่อไปพี่เคยมีแผนจะทำคลิปเล่นเกมบ้างไหมครับปลอผมชอบดูช่องพี่มากเวลาพี่พากย์เนื้อเรื่องตัวละครในเกมทำคลิปออกมาอีกเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนพี่ขอบคุณนะครับจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนพี่เคยทำคลิปเล่นเกมแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่พี่อาจจะแบบเล่นไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยส่งผลให้แบบคลิปเล่นเกมเนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะเหมือนคนที่เข้ามาดูช่องพี่เนี่ยเข้ามาดูเนื้อเรื่องเข้ามาดู Q&A อะไรแบบนี้มากกว่าดังนั้นพี่ก็เลยยังไม่ได้มีแผนที่จะทำคลิปเกมเพิ่มนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากดูเนี่ยก็เข้าไปดูได้ทั้ง YouTube Short ก็มีคลิปไฮไลท์เกมเยอะอยู่ตอนเล่นนะแล้วก็ถ้าในคลิปเต็มแบบยาวๆเนี่ยก็มีเหมือนกันในสมัยก่อนลองเข้าไปดูนะขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะครับคำถามข้อต่อไปมังกรโบราณถือว่าเป็นกึ่งเทพหรือเปล่าอ่าคำถามนี้น่าสนใจ ความเห็นส่วนตัวนะพี่คิดว่ามังกรโบราณเนี่ยไม่ถือเป็นกึ่งเทพครับมังกรโบราณเนี่ยเป็นสัตว์วิเศษเป็น category เดียวกับเก้าหางเพื่อนของลิเลียนาอะไรประมาณนั้นนะจริงๆในอดีตกาลเนี่ยโลกอัธนอเนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์วิเศษนะทุกคนก่อนที่แบบมนุษย์จะเกิดอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายพวกสัตว์วิเศษก็ทยอยตายไปตอนนี้สัตว์วิเศษตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือไต้กู่หลงที่อยู่ที่เกาะแห่งสายหมอกนั่นเองครับคำถามข้อต่อไปถ้ายอนกับเทลสลับอาวุธกันทั้งสองจะสามารถใช้อาวุธได้ดีเหมือนตอนที่ใช้อาวุธของตัวเองหรือเปล่าคำถามนี้จากข้อมูลที่พี่รู้เนี่ยพี่คิดว่าทั้งสองทำได้ดีเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นยอนหรือเทวนาเนี่ยสองคนนี้เนี่ยฝึกเยอะมากกว่าจะแบบเก่งเหมือนทุกวันนี้เนี่ยทั้งสองมีวินัยโดยเฉพาะราชินีเทวนาเนี่ยแบบพระนางไม่เอาด้านอื่นเลยเว้ยยิงธนูอย่างเดียวคิดดูดิแล้วยอนก็แบบไม่ได้แพ้กันนะรู้ว่าตัวเองอ่อนแอสู้กับเผ่าอื่นที่ขึ้นไปเป็นวิสุทธิชนไม่ได้ใช่ไหมแต่ด้วยความฝึกฝนความมานะบักบั่นทุกอย่างฝึกฝนจนยอนขึ้นเป็นหัวหน้ากองทัพอ่ะเออคิดดูดิคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่ามีใครบ้างที่เคยเห็นหน้าของอิลูเมียคำตอบนะครับทุกคนที่เคยเล่นเกม อาร์ โอ วี ในช่วงแรกๆเคยเห็นอิลูเมียหมดครับทุกคนเพราะว่าในเกมอ่ะเปิดตัวอิลูเมียครั้งแรกอ่ะพระนางเนี่ยเดินออกมาแล้วก็ไปเห็นหน้าไม่ชัดอ่ะแล้วก็แบบมีเกราะปิดใช่ไหมหยอกหยอกหยอกถ้าน้องถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยไม่แน่ใจนะเพราะว่าจาก comic ที่เราเห็นเนี่ยพระนางเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ไอตัวปิดตาตลอดจริงแต่ว่าจะถอดออกมาเฉพาะตอนที่พระนางอยู่คนเดียวเออดังนั้นใครเคยเห็นบ้างเนี่ยไม่ชัวร์นะครับคำถามข้อต่อไปอาจารย์เบนนิสัยแอบคล้ายอิลูเมียแบบเผด็จการเหมือนกันมีด้านเทาๆเหมือนกันพี่คิดว่าไงคำถามนี้เนี่ยพี่เคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่คลิปโดยตรงนะเป็นคลิปแบบอ้อมๆอ่ะบอกถึงคนที่แบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็จะพูดประมาณนี้เหมือนกันว่าเบรนเนี่ยเขาเป็นคนหวังดีแหละแต่เขาเนี่ยไม่ได้มองถึงคนอื่นเลยเขาคิดว่าวิธีของเขาเนี่ยดีที่สุดดังนั้นทำให้เขาเนี่ยไม่เปิดรับ feedback จากวอลคาร์หรือว่าวอลคาร์เนี่ยไม่ได้ชอบหนทางแห่งแสงทำให้วอลคาร์เนี่ยแบบกลายเป็นปีศาจฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่คิดว่าเบนก็ได้เรียนรู้นะเพราะว่าตอนที่วิดีโอเปิดตัวไบรท์เนี่ยเขาก็ยังนึกถึงวอลคาร์อยู่เลยอะแสดงว่าวอลคาร์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่ทำให้เขาเนี่ยมองหรือว่าคิดในมุมที่ต่างเหมือนกันแต่ความเผด็จการของเบรนเนี่ยจะคนละแบบกับอิลูเมียนะเบนอาจจะแบบ soft กว่าอะไรเงี้ยคำถามข้อต่อไป ulti ของอิลูเมียถ้าวอลคาร์โดนจังๆจะตายไหมครับอันนี้เคยมีคนถามจาก part ก่อนๆนะพี่ก็จะตอบเหมือนเดิมว่าตายนะครับเนื่องจากสองคนนี้เป็น last boss พลังเนี่ยรุนแรงทั้งคู่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดโดนจังๆเนี่ยตายนะฮะคำถามข้อต่อไปอิลูเมียกับวีล่าใครเก่งกว่ากันอันนี้จาก overall แบบพูดง่ายๆนะจากคำตอบที่ออกมาจากหัวพี่เลยก็คืออิลูเมียครับด้วยผลงานด้วยทุกอย่างด้วยการครองเวด้ามายาวนานโดยที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยเป็นอดีตเพื่อนของเธอทั้งหมดรู้จักเธอดีอะอะไรเงี้ยวีล่าไม่ใช่ไม่เก่งนะแต่ว่าถ้าหากพูดความเก่งแบบรวมๆเนี่ยอิลูเมียนะคะคำถามข้อต่อไปถ้าอิลูเมียเป็นนายกประเทศนั้นจะเป็นยังไงครับจะเจริญไหมหรือตกต่ำคำถามนี้อ่ะจริงๆมันมีคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วถ้าเทียบประเทศนั้นคือเวด้าน้องเห็นไหมเวด้าเจริญขนาดไหนจาก อาร์ วี Comic เวด้ามีระบบ Security ที่รัดกุมขนาดไหนมีโปรโตคอลต่างๆในการเข้าไปอ่ะยากมากๆเพราะอะไรเพราะอิลูเมียเนี่ยคิดไปหมดแล้วไงว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งความเป็นผู้นำเวด้าของอิลูเมียเนี่ยพี่คิดว่ามันทำให้เวด้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะดังนั้นก็สะท้อนไปที่คำตอบที่ น้องถามว่าถ้าอีลอนเป็นนายกประเทศนั้นจะเป็นยังไงพี่ว่าเจริญครับคำถามข้อต่อไปเอนโซสามารถจีบลอเรียลได้ไหมครับถ้าวัดจากนิสัยของเขาเนี่ยเอนโซเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคิดเรื่องรักๆใคร่ๆนะทุกคนเอนโซเนี่ยเขาเป็น feel ที่แบบสุดโต่งเกี่ยวกับการอุทิศตนเพื่อวิหารแห่งแสงเพื่อราชินีอะไรแบบนี้เลยและจาก อาร์ โอ วี Comic เนี่ยสองคนนี้มี airtime กันใช่ไหมทำให้หลายๆคนเนี่ยจิ้นแต่บริบทในนั้นการที่เขาพูดกันเนี่ยน้องเห็นไหมว่าถ้าไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยก็ไม่มีเลยถูกปะดังนั้นพี่ว่าเอนโซเนี่ยไม่จีบลอเรียลนะคำถามข้อต่อไปถ้าจีบจะเป็นยังไงครับอ่าสมมุติถ้าจีบใช่ปะก็ไม่ติดอยู่ดีเพราะว่า way ของเทพธิดาลอเรียลเนี่ยความรักที่เธอมีเนี่ยมันไม่ใช่ความรักฉันชู้สาวมันเป็นความรักเพื่อนมนุษย์ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนอื่นเออดังนั้นถ้าเอนโซจะจีบจริงๆเนี่ยก็ไม่ติดนะเพราะลอเรียลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พี่เนี่ยไม่เห็น way ของการแบบความรักๆใคร่ๆเลยเหมือนกันนะมันเป็นคล้ายๆ signature ของเทพสูงๆเวด้าปะคือเรื่องความรักชู้สาวเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดยังไงกับทางจีนที่บังคับให้ตัวละคร rov ไม่ใช่ครึ่งสัตว์ไม่ใช่ปีศาจไม่ดื่มไม่สักส่วนตัวผมคิดว่ามันมีผลกับเนื้อเรื่อง rov มากๆผมไม่ชอบเลยเพราะว่ามันกลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์พี่คิดยังไงขอความเห็นหน่อยครับอันนี้มันจะเป็นข่าวที่ทุกคนน่าจะได้กันในช่วงแบบ สาม สี่ ห้า เดือนก่อนถูกป่ะว่าแบบที่เขา remodel เนี่ยสาเหตุมาจากกฎหมายจากจีนใช่ไหมซึ่งถ้าถามว่าพี่คิดยังไงเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าปรับตัวไปตามนั้นครับเพราะว่ากฎหมายจีนมันแรงมากน้องถ้าวันใดวันหนึ่งแบบเราไม่ทำตามแล้วเขาสั่งปิดอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่เราจะไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลยนะดังนั้นเราก็ต้องปรับตัวกันไปแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าทุกอย่างมันมีทางแก้ถึงแม้ว่าฮีโร่จะมีการแบบว่าเปลี่ยนโมเดลใช่ไหมแต่ จี เอ็ม เนี่ยพี่คิดว่าเขามีทางออกในการเล่าตัวละครให้น่าสนใจโดยที่ไม่ขัดกับกฎหมายจีนน้องมันไม่เชิงเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หรอกทำให้ dark ก็ได้แต่อยู่ที่เขาเนี่ยจะเล่ายังไงเท่านั้นเองนะสรุปก็คือต้องปรับตัวกันไปครับเพราะถ้ากฎหมายจีนมันแรงขนาดนี้เราน่าจะ feedback ยากเหมือนกันคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซจะมี comic แอนิเมชันเหมือนคนอื่นบ้างไหมคะเอาความเห็นส่วนตัวเลยนะฮะพี่คิดว่ามีโอกาสค่อนข้างน้อยถึงแม้ว่าเอนโซเนี่ยจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจแต่ว่าเราไปดูที่ comic airtime ที่เขาออกมาเนี่ยเขาอารมณ์เป็นตัวประกอบเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้มี potential อะไรขนาดนั้นนะดังนั้นถ้าจะมี comic แอนิเมชันเนี่ยน่าจะเป็นตัวเด่นๆก่อนเช่นไวโอเช่นบัตอาร์เลนไบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาก่อนคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าเอนโซมีแฟนแล้วแฟนคนนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงคะโอ้โหอันนี้ยากเลยครับเหมือนที่พี่บอกว่าเอนโซเนี่ยจากประวัติของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่สุดโต่งอุทิศตนเพื่องานของเขาเพื่อเวด้าใช่ปะเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยไม่มีเลยแต่น้องถามว่าถ้าเอนโซมีแฟนล่ะจะเป็นยังไงซึ่งพี่ขอยกในชีวิตจริงมาแล้วกันคือพี่เนี่ยจะมีเพื่อนประมาณนี้เป็นคนที่สุดโต่งเหมือนกันนะซึ่งแฟนของเขาเนี่ยมันมีสองลักษณะลักษณะแรกคือนิสัยเหมือนกับเอนโซเลยสุดโต่งเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันอยู่กันได้คุยกันรู้เรื่องอันนี้คือแฟนมโนคนที่หนึ่งแฟนมโนคนที่สองเอนโซที่เป็นไปได้คือเป็นคนที่แตกต่างกับเขาโดยสิ้นเชิงเพราะบางคนเนี่ยการมีแฟนคือการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายซึ่งการที่เราคบกับคนที่ไม่เหมือนเราเลยอ่ะมันอาจจะแบบ fill ช่องว่างในใจเราบางส่วนได้เออดังนั้นนับโดยสรุปนะครับแฟนเอนโซเนี่ยน่าจะมีสอง type type แรกก็คือเหมือนกับเขาเลย type สองคือต่างกับเขาสิ้นเชิงเลยอารมณ์เป็นลาวิลที่เป็นผู้หญิงอะล่าเริงแบบนั้นเลยนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซกับลอเรียลจะมีโอกาสที่จะแอบเป็นแฟนกันไหม อันนี้พี่ตอบไปในข้อที่แล้วแล้วนะว่าถ้าอิงจากเนื้อเรื่องจากนิสัยของทั้งสองคนเนี่ยโคตรที่จะเป็นไปไม่ได้เลยมันมีโอกาสน้อยมากที่จะเป็นแฟนกันนะเพราะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างแบบอุทิศตนอุทิศชีวิตเพื่อเวด้าอย่างเงี้ยแล้วแถมอย่างที่บอกว่าคนที่อยู่บนบนของเวด้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยสัมผัสถึงความรักฉันชู้สาวเท่าไหร่คำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซจะมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่ล่ะคะเอาแบบใกล้เคียงที่สุดอันนี้ตอบไม่ได้นะเพราะตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าเอนโซเนี่ยอายุเท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เออประมาณนี้แล้วมีแฟนก็น่าจะช่วงนั้นแหละถ้าเขามีอะนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คำถามข้อต่อไปทำไมเวเลสกับเอมิลี่ถึงจำกันไม่ได้ว่าเป็นพี่น้องกันความเห็นส่วนตัวนะพี่คิดว่าในส่วนของเอมิลี่เนี่ยจำได้เพราะเธอโตกว่าใช่ไหมว่าแบบเธอเนี่ยมีน้องสาวน้องสาวหายไปแต่ส่วนของเวเลสเนี่ยเป็นไปได้ว่าเวเลสเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าเคยมีพี่สาวความน่าจะเป็นข้อต่อไปก็คือเอมิลี่เนี่ยคอยตามหาเวเลสเว้ยแต่เวเลสเนี่ยถ้าหากเธอรู้ว่ามีพี่เธอก็ไม่ได้ตามอ่ะและด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยเติบโตมาคนละที่กันทำให้แบบสายสัมพันธ์พี่น้องอาจจะไม่ได้เยอะมากนะหรือถ้าคำตอบให้ง่ายที่สุดเลยก็คือ จี เอ็ม ต้องการเขียนให้เขาไม่รู้จักกันเว้ยเพราะจะได้ผูกเนื้อเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมากกว่าสองคนนี้เจอกันแล้วพี่คะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแล้วคำถามข้อต่อไปน้องถามว่าแล้วกาลีสามารถควบคุมวอลคาร์ได้ไหมครับพี่ว่าไม่ได้ในจุดปัจจุบันวอลคาร์เนี่ยตำแหน่งเหนือกาลีไปแล้วนะการที่น้องถามว่ากาลีควบคุมได้ไหมน่าจะไปเอามาจากเนื้อเรื่องที่ครั้งหนึ่งกาลีขู่ว่าจะทำลายวอลคาร์ใช่ไหมตอนนั้นคือวอลคาร์เนี่ยยังไม่เป็นราชาปีศาจนะทุกคนดังนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพี่คิดว่ากาลีคุมวอลคาร์ไม่ได้นะวอลคาร์มีทั้งคนรักคน support เยอะแยะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิกกี้กับคีร่ามีโอกาสญาติดีกันไหมคะคำตอบเลยคือไม่ฮะสองคนนี้ความสัมพันธ์เท่าที่พี่รู้ก็คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์โลลิออนทั้งคู่ใช่ไหมแต่เหมือนคีร่าเนี่ยจะไม่ได้รู้จักอิกกี้นะอิกกี้เนี่ยน่าจะได้ยินมาจากอาจารย์โลลิออนแล้วก็จากในเรื่องเสริมเนี่ยอิกกี้เนี่ยเคยไปสืบจนรู้ว่าโลลิออนเนี่ยไปคาโน่ไปเจอคีร่ามาทำให้เขาเนี่ยอิจฉาอยากจะเอาชนะคีร่าให้ได้อารมณ์แบบว่าออกไปแล้วทำไมอาจารย์ต้องมาสนใจทำไมอาจารย์ไม่สนใจฉันซึ่งเป็นศิษย์คนปัจจุบันอะไรเงี้ยในส่วนของคีร่าเนี่ยอาจจะไม่สนใจแต่ว่าอิกกี้เนี่ยเกลียดคีร่ามากนะน้องถามว่ามีโอกาสญาติดีไหมน้อยมากคำถามข้อต่อไปคีร่ากับอีชามีโอกาสญาติดีกันไหมคะคำตอบเดิมเลยครับคือไม่ครับอันนี้สับกันแล้วฝ่ายเกลียดเนี่ยคือคีร่านะที่เกลียดอีชาเพราะเธอเนี่ยคิดว่าอีชาเนี่ยไปแย่งความรักจากเซฟิล่าใช่ไหมและด้วยความที่คีร่าเนี่ยเป็นคนที่แบบเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แย่ดังนั้นอะไรบางอย่างที่มันฝังใจอ่ะมันล้างค่อนข้างยากนะถึงแม้ว่าในตอนนี้คีร่าเนี่ยจะอยู่ในคาราโนนิสัยจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยพี่คิดว่าก็ยังไม่ชอบอีชาอยู่ดีไม่ชอบให้ใครมาแย่งความรักอยู่ดีเหมือนน้องเป็นคนที่ขาดอ่ะทุกคนและคำถามข้อต่อไปนะน้องถามว่าในมุมมองของอีชาเห็นคีร่าเป็นยังไงล่ะคะจากที่พี่รู้นะคือน่าจะเห็นเป็นเพื่อนคนหนึ่งเธอน่าจะไม่เกลียดไม่ได้อะไรกับคีร่าด้วยซ้ำเพราะทุกอย่างที่อีชาแสดงออกมาเนี่ยมันไม่ได้มี way ที่เกลียดคีร่าเลยนะเว้ยทุกคนดังนั้นคิดว่าอีชาเนี่ยมองคีร่าเป็นเพื่อนไม่ได้อะไรอ่ะคำถามข้อต่อไปนะครับที่อิลูเมียสั่งเก็บคนเห็นต่างแบบเงียบๆพี่คิดว่าซีเนียลรู้เรื่องนี้ไหมถ้ารู้เขาคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยเป็นองครักษ์ที่อยู่ใกล้ราชินีตลอดพี่คิดว่าซีเนียลเนี่ยรู้นะว่าอิลูเมียเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วเรื่องที่อิลูเมียสั่งเก็บคนเห็นต่างใช่ปะแล้วน้องถามว่าซีเนียลอ่ะจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันถูกต้องไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้รู้ข้อมูลลึกจริงๆว่าซีเนียลเนี่ยจะคิดอะไรขนาดนั้นอันนี้เดี๋ยวรอข้อมูลเด้อคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเวด้ามีการรับเลี้ยงเด็กไหมครับแบบรับเลี้ยงแล้วมาฝึกฝนสอนให้เป็นคนของเวด้าอะไรแบบนี้ ไม่เชิงนะ คือจริงๆเวด้าเนี่ยเผยแพร่ลัทธิแห่งแสงใช่ไหม แล้วทีนี้ตามอาณาจักรมนุษย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีนักบวชเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เรียนคำสอนของเวด้า ซึ่ง step แรกนี้เนี่ยพี่คิดว่าเวด้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกแต่เวด้าเนี่ยจะเลือก step ที่ สอง ก็คือจะคัดคนเก่งจากพวกผู้ศรัทธาขึ้นมาเป็นวิสุทธิชน หรือคนที่น่าสนใจ จากที่พี่อธิบายเนี่ยถ้าใครรู้เนื้อเรื่องเอนโซจะเห็นภาพชัดพ่อแม่เขาเนี่ยเป็นนักบวชใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยคือได้ร่ำเรียนศาสตร์ของเวด้ามาตั้งแต่เด็กแล้วก็ศรัทธา และด้วยความศรัทธาอันสุดโต่งนี่แหละทำให้เขาเนี่ยมีผลงานโดดเด่นจนทำให้เขาได้ถูกคัดเลือกมาเป็นวิสุทธิชน ไม่เชิงรับเลี้ยงเด็ก แต่ว่าจะคัดเด็กที่เก่งขึ้นมาทำงานอีกทีนึงคำถามข้อต่อไปถ้าซีเนียลตายพี่คิดว่าอิลูเมียจะรู้สึกยังไงครับจาก comic ตอนเกือบล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นอารมณ์ความรู้สึกของราชินีอิลูเมียเหมือนกันนะเธอไม่ใช่จะแข็งทื่อแบบจะแบบโหดตลอดเวลานะอิลูเมียก็มีแบบอารมณ์เครียดอารมณ์เหมือนมนุษย์ทั่วไปดังนั้นพี่คิดว่าถ้าคนสนิทอย่างซีเนียลตายเนี่ยเธอก็เสียใจและอิลูเมียเนี่ยเป็น way ที่ถ้าร้องไห้อะไรแบบนี้เนี่ยเธอจะอยู่คนเดียวไม่ให้ใครเห็นนะฮะคำถามข้อต่อไปองค์กร Shadow Hand เป็นอันตรายต่อเวด้าไหมครับถ้าเป็นจะเป็นอันตรายมากแค่ไหน ถามว่าเป็นอันตรายต่อเวด้าไหมจาก อาร์ โอ วี Comic ซีซั่นที่หนึ่งและซีซั่นที่สองนั้นช่วงต้นน่ะเราจะเห็นว่าการร่วมมือของ Shadow Hand และ Nine Nest เนี่ยมันมี potential ที่เวด้าก็สะเทือนนิดนึงเหมือนกัน ดังนั้นองค์กร Shadow Hand ถามว่าเป็นอันตรายต่อเวด้าไหมเป็นฮะแล้วถามว่าอันตรายมากแค่ไหน ถ้า Shadow Hand เดี่ยวๆเนี่ยพี่คิดว่ายังไม่อันตรายต่อเวด้ามาก แต่บุญบาปถ้า Shadow Hand เนี่ยไปร่วมมือกับ Nine Nest บ้างล็อกไฮบ้างอันนั้นน่ากลัวคำถามข้อต่อไปถ้าอิลูเมียเศร้าหรือมีเรื่องไม่สบายใจซีเนียลสามารถปลอบได้ไหมครับอันนี้จากความเห็นส่วนตัวบวกกับ comic ที่บอกนะพี่คิดว่าอิลูเมียเนี่ยจะไม่แสดงอารมณ์อื่นๆให้คนอื่นเห็นถ้าพระนางเศร้ามีเรื่องไม่สบายใจเนี่ยพระนางจะอยู่คนเดียวเว้ยน่าจะเหมือนใน comic อะที่แบบตอนนั้นพระนางเครียดใช่ไหมคุยกับลอเรียวอยู่แล้วบอกว่าให้ลอเรียวเนี่ยออกไปก่อนพระนางขออยู่คนเดียวอะไรเงี้ยลักษณะของอิลูเมียเนี่ยเหมือนที่บอกว่าเธอมีอะไรเธอเก็บไว้เธอไม่ใช่คนที่จะแชร์ให้คนอื่นฟังอะคำถามข้อต่อไปคิวเลนชอบเอมิลี่แบบไหนล่ะครับแบบลูกศิษย์ที่เก่งหรือแบบชู้สาวส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าคิวเลนชอบเอมิลี่แบบลูกศิษย์ที่เก่งเพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลว่าแบบชอบแบบแฟนเลยนะเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยแทบจะไม่มี airtime ด้วยกันเลยมีครั้งเดียวเองตอน อาร์ โอ วี Comic ซีซั่นที่หนึ่งตอนที่แบบเอมิลี่เนี่ยบุกเข้ามาช่วยอาเรนอะแล้วคิวเลนก็รู้ว่านั่นคือเอมิลี่แค่นี้คำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซมีความรักได้ไหมครับอันนี้ตอบไปแล้วนะครับจากคำถามก่อนๆนะคำถามข้อต่อไปปีกของซีเนียลเป็นพลังที่อิลูเมียควบคุมได้ไหมอันนี้ไม่มีข้อมูลนะแต่พี่คิดว่าไม่น่าจะควบคุมได้นะคำถามข้อต่อไปเวด้ามีสภาไหมคำตอบคือมีครับเนื่องจากในตอนที่มีการปลดมาจ้าแล้วก็อิลูเมียขึ้นแทนเนี่ยอันนี้สภาเป็นคนตัดสินใจในช่วงนั้นนะดังนั้นเวด้ามีสภาครับคำถามข้อต่อไปยอนกับซีเนียลใครเก่งกว่ากันอันนี้ตอบไม่ได้เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มี signature ของตัวเองซีเนียลเนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนโจมตีได้ป้องกันได้จะมีความสมดุลในตัวเองแต่ว่ายอนเนี่ยจะเน้นโจมตีแรงไปเลยไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเก่งกว่าเอาเท่ากันได้ไหมเพราะตำแหน่งก็ตำแหน่งเดียวกันอ่ะผู้นำทัพของเวด้านะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าซีเนียลอายุประมาณเท่าไหร่ครับวงเล็บผมคิดว่าสี่สิบเสียงดูเหมือนรุ่นคุณลุงแล้วเรื่องอายุเนี่ยเหมือนที่พี่ตอบมาใน Q and A part ก่อนๆนานมากแล้วนะว่า confirm ไม่ได้นะเพราะว่าข้อมูลจาก Official ไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าให้กะเนี่ยคิดว่าซีเนียลเนี่ยน่าจะอายุประมาณ สามสิบ สามสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ข้อมูลจริงๆไม่รู้นะคำถามข้อต่อไปถ้าเกิดซีเนียลจะจีบอิลูเมียขึ้นมาอิลูเมียจะอนุญาตไหมครับคำถามข้อนี้นะเหมือนคำถามข้อก่อนๆใน part นี้เลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนคนเปลี่ยนจากเอนโซลอเรียลเป็นซีเนียลกับอิลูเมียใช่ไหมพี่ก็จะตอบเหมือนเดิมว่าไม่ครับซีเนียลเนี่ยภักดีต่ออิลูเมียภักดีต่อเวด้าแบบภักดีจริงๆไม่มีเรื่องความรักชู้สาวในส่วนของอิลูเมียเธอก็ไม่ใช่คนที่เปิดอะไรขนาดนั้นนะดังนั้นคิดว่าไม่มีใครจีบก่อนแน่นอนอ่ะเขาสนิทกันอีกแบบนึงอ่ะน้องไม่ได้สนิทกันแบบความรักแบบชู้สาวอ่ะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิลูเมียจะสนิทใจและไว้ใจซีเนียลถึงขั้นแสดงมุมอ่อนแอให้เขาเห็นเลยไหมครับอันนี้อิงจาก อาร์ โอ วี Comic ที่เห็นนะพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอิลูเมียเนี่ยถ้ามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเนี่ยพระนางอยู่คนเดียวซีเนียลเนี่ยน่าจะเป็นคนที่พระนางเนี่ยแชร์เกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับงานมากกว่าเพราะอิลูเมียเนี่ยเป็นคนที่เก็บนะไม่น่าจะแบบบอกความรู้สึกใครง่ายๆคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่ามนุษย์กึ่งเทพต้องกินข้าวดื่มน้ำเพื่อใช้ชีวิตอยู่ไหมครับคิดว่าไม่นะเพราะว่าจากข้อมูลก่อนๆอ่ะมันบอกว่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานชีวิตแต่ว่าไม่ใช่มนุษย์กึ่งเทพจะไม่กินอะไรนะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องพิเศษลาวิลกับทูเลนเนี่ยจะเห็นได้ว่าทูเลนเนี่ยกินไวน์จนเมาด้วยเออแต่การกินครั้งนั้นเนี่ยพี่คิดว่าอาจจะเป็นการกินเพื่อความอร่อยเฉยๆแต่ว่าไม่จำเป็นต้องกินเพื่ออยู่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีแสงอาทิตย์เป็นพลังชีวิตอยู่แล้วคำถามข้อต่อไปในอาธานอร์มีภาษาที่แต่ละที่สื่อสารกันและเข้าใจไหมครับเหมือนภาษาอังกฤษบนโลกของเราภาษาในอาธานอร์เนี่ยพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะมันจะมีสี่ภาษาใช่ไหมก็คือภาษาเวด้าที่ใช้กันในชนเผ่าเวด้าภาษาอาฟาตาที่ใช้ที่อาณาจักรอาฟาตาภาษากาบูน่าที่ใช้ที่ชนเผ่าล็อกไฮแล้วก็ภาษาการเด้าที่ใช้ในเผ่า human ทั้งหมดถ้าน้องๆสนใจเนี่ยพิมพ์ cross doc เป็นภาษาอังกฤษตามด้วยภาษา อาร์ โอ วี นะก็จะเจอทั้งสี่ภาษาเลยซึ่งเป็นข้อมูลที่พี่เนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะลองไปดูนะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะพี่กับเซฟิร่าไปพบรักกันตอนไหนครับพบรักครั้งแรกตอนเนื้อเรื่องเสริมเซฟิร่าพี่เนี่ยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แม่งทำไมมันเท่จังวะเป็นคนเก่งเป็นคนเท่และเป็นคนที่แบบนิสัยดีมากๆอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าน้องๆคนไหนสนใจหรือว่ายังไม่เคยดูเนื้อเรื่องเสริมเซฟิร่าเนี่ยพิมพ์คอสดอกตามด้วยเซฟิร่าก็จะเจอเนื้อเรื่องเสริมเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q and A ใน part เจ็ดสิบแปดนะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานแล้วก็ได้เห็นภาพกว้างของโลกอาธานอร์ในมุมมองของผมในข้อสอบมากขึ้นนะครับแต่ว่าในมุมมองของผมบางอย่างมันก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าต้องการจะเสนอแนะสามารถคอมเมนต์มาได้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ